วันนี้แม่มีของเซอร์ไพรส์ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อก่อนสวัสดีครับกล้องก่อนนะนะสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
คุณพลเพลเริ่มแต่แก้แต่
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับพ่อมารับขุนพลนะคะ แล้วเราก็มีของเซอร์ไพรส์ฉลองเปิดซัมเมอร์ด้วยนะคะ ของที่น้องขุนพลชอบที่สุดก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะ เป็นสมุดรวมข้อมูลโปเกมอนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะเอาไปรับขุนพลกันดูว่าน้องขุนพลเห็นแล้วจะเป็นยังไงนะ ตามกันไปเลยจ้าคนเล็กที่หนึ่งเลย คุณคนเล็กที่หนึ่งเลย อ้าวไปไหนแล้ว อยู่ทางโน้นอยู่ข้างใน ถ่าย ทุกคนสวัสดีครับอีกทีก่อนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อหรือยังล่ะลูก สวัสดีครับพ่อแม่ด้วยเอ้ยไปไหนกัน
ดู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 
ไปข้างหลัง นี่ดีกว่าเนาะ วันนี้แม่มีของเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อก่อน สวัสดีครับกล้องก่อนนะนะสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ วันนี้มี
สวัสดี
อะไรวันนี้มีของเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
วันนี้แม่มีของเซอร์ไพรส์
นี่นี่นี่น้องพลอยู่นี่เลย ดูซิว่าจะชอบหรือเปล่า อุ้ยเห็นแล้ว อาจารย์นี่เลย
คืออะไรอ่ะแม่
<laughs> สมุดรวมข้อมูลโปเกมอนและเทรนเนอร์ อันนี้เดี๋ยวนะคะ เอากระเป๋ามาก่อนนะ
แล้วไหนเทรนเนอร์ไหน
นี่มันมีภาพอยู่ เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะ ใจดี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 
แม่
อุ้ยมีแฟ้มด้วยเอ้ยเหมือนที่พี่ฟานรีวิวเลย
คน
ที่พี่ฟานรีวิวนี่นะใช่ไหมคนจำได้ไหม อันนี้คืออันแรกเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดกระดาษ นี่ให้ดู เป็นลายโปเกมอนนี่เห็นไหม ตั้งหลายตัวเลย
ส่วนอันนี้
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นแฟ้มไหนแบบให้ดู นี่ มีเสียงเครื่องบินด้วย นี่เอาไว้ใส่อะไรดีลูก
อะไรก็ได้แต่ว่า
แฟ้มใส่กระดาษเนาะ ใส่เกี่ยวกับพวกโปเกมอนนะลูกนะ น่ารักไหมไหนดูลายข้างหลังนี่ไง
วาดโปเกมอนแล้วมันก็เอามาใส่นี่
อ๋อ โอเค เป็นเป็นแฟ้มสะสมภาพโปเกมอนของพลนะ
โอเค
อันนี้คือเป็นข้อมูลโปเกมอนสำหรับเหล่าเทรนเนอร์มือใหม่แบบพลนะ ก็จะมีนี่เขาบอกเลยว่ามีปิกาจูเป็นประเภทอะไร ความสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เป็นรายละเอียด มีหมดเลยลูก มีชื่อด้วย
อืม
นี่ไงตัวนี้ตัวโปรดของเราซาโตชิเกตโคกะ อันนี้คือหมายเลขเหรอ
มัน มันพัฒนาจากตัวนี้กลายเป็นตัวนี้เลย
เป็นประเภทน้ำและความมืดความสูง หนึ่งจุดห้า เมตรแน่ โอ้โห อันนี้ซีการ์ดตัวที่เราได้ในไข่เซอร์ไพรส์อ่ะ เป็นประเภทมังกร
ซีการ์ดเป็นเป็นร่างสองของไซการ์ด
โอ้พี่บอกว่า นี่ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมครับนี่โอ้
ซีการ์ด โอเค
ว้า
โอ้ยทำสติกเกอ
ว มีสติกเกอร์ด้วย
ร์สับโปเกมอนแทรกเทน
โอ้ยนี่ที่เราได้นี่นาหนึ่งสองสามแม่อยากได้
ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้แล้วก็จะกลายเป็นตัวนี้
แม่อยากได้จังเลย
โอเค different Pokeball will we
ว้า วโปเกบอลลายต่างๆ
we will the cat and and the all Pokemon.
โอ้อุ้ยมีตั้งหลายอันอันนี้เป็นรูปโปเกมอน
Oh, Pokemon sticker.
ปิกาจูนั่งกับซาโตชิ
Oh,
เหมือนยังลบเลย
เอ้ยน่ารักชอบไหมลูก
we ก็จะยืนอย่างนี้แล้วเห็นกัน
นี่โอ้โหของเพื่อน
เย้
เอ้ย มีล็อกเก็ตด้วย
เป็นล็อกเก็ตด้วย
ฮะ
อุ้ยมีสติกเกอร์น่ารักอ่ะ ข้างในเดี๋ยวขอดู ขอดูคร่าวๆหน่อยนะ อ๋อเขาให้เอาสติกเกอร์มาติดตรงนี้ สติกเกอร์ที่ให้มา อุ้ยนี่ไง fairy นางฟ้าที่ที่แม่ชอบ
นิม เฟีย
That's not really nice. It's got
นิมเฟียใช่ไหมที่แม่ชอบอ่ะ
Nymphia.
นิมเฟีย
Nymphia.
ใช่ อุ้ยน่าดีอ่ะ
Oh,
เดี๋ยวต้องพ่อต้องมายืนทางนี้ปะเดี๋ยวมันกลับหัวกลับหาง
okay. อันนี้ต้องเอาเอาอันไหนที่มันหาเป็นแบบเป็นท่าแบบนี้ของไร
ใช่ อันนี้ ก็คือต้องเอาสติกเกอร์ตรงเนี้ย มาแปะตรงนี้ โปเกมอนคู่หูของซาโตชิ นี่ อ่ะ คุณพล โอ้อันนี้เป็นชื่อมีเซเลน่าอลัน ซีตรอง ยูริก้า ยูริก้า
อันไหนเป็นวะ
ทีนี้ ทีนี้แม่ก็จะจำได้แล้ว เพราะว่าไม่ต้องไปดูละ
ชอบแล้ว
นี่ซีกาดซีกาด
ซีการ์ดพอแม่ต้องเอาสติกเกอร์ซีการ์ดกับซากู
ซากุระ
ซากาซากา
ซิกามีสาม
ซากา
อุ้ยเป็นเฮ้ยเป็นโปเกมอนในตำนานเลยนะ
ล่าง
เดี๋ยวถ้าเกิดแม่เจอแม่จะซื้อเก็บไว้เลย
โอเคกลายเป็นตัวนี้
กับตัวนี้ ซาโตชิเกตโคกะ
ตรงนี้มีหน้ากากมันจะมีแดงๆตรงนี้
โอ้นี่มัน
อ๋อ มีตรงนี้เป็นเกตโคกะ
ไม่ใช่ไปยี่สิบ
อันนี้ไม่รู้จักเลยนี่นีดังกิวอะไรเนี่ย
ดังกิวไคชิว
<laughs> อุ้ยสติกเกอร์สวยจัง
อะไรกับโปเก
ฮะ อ่า
นี่คือโปเกบอล
ใช่
โปเกบอลลีพีบอลอัตตาบอลมาสเตอร์บอลมีอะไรบอลเยอะ
อันนี้อะไรบอล
เลย
อะไรบอลน้ำน้ำอ่ะ อะไรสักอย่าง ซาฟารี เฟนบอลอะไรต่างๆ เนาะ
เป็นอันนี้ นี่คืออะไร
อันนี้คืออันนี้เรามีนะ Timer Ball หรือเปล่า
Timer Ball
อ่าถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ
เอ่อ
อาหารโยนปิ้วจับโปเกมอนเลย
เออ
<laughs> ไปยัง เดี๋ยวเราไปดูต่อ
ได้ เอทรี
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แม่ต้องต้องติดเอาหาสติกเกอร์ที่หาหายไปเพื่อเอามาติดตรงนี้
เดี๋ยวแบบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันต่อที่บ้านนะคะขุนพลชอบไหม
โอ้
ชอบไหมลูก ชอบนะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท มีสามอย่าง ได้แฟ้มด้วยได้ไม้บรรทัดกระดาษ แล้วก็อันเนี้ยเจ๋งมากเลยนะคะ เออ อ่ะ ผิดด้าน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ ขุนพลมองหน่อย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย